ขั้นตอนต่อมาก็คือขั้นตอนการวางแพทเทิร์นบนผ้า ก่อนอื่นนะคะพี่อารีจะอธิบายนิดนึงสำหรับมือใหม่เลยเนาะอาจจะวางแพทเทิร์นไม่ค่อยเป็นกัน ก่อนอื่นนะคะ ในกรณีที่เราทำไม่เยอะให้เราพับนะคะ พับผ้าครึ่งหนึ่ง ฝั่งนี้คือด้านริมผ้านะคะ จับริมผ้ากับริมผ้าประกบกันนะคะ แล้วก็พับครึ่งหนึ่งแบบนี้เนาะ ด้านนี้คือด้านที่ทางแม่ค้าตัดให้เรารวมไปถึงด้านนู้นด้วยนะคะ ก็เป็นด้านที่แม่ค้าตัดให้เราเช่นเดียวกัน พอเราวางผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้ไม้บรรทัดของเรานะคะ ค่อยๆเกลี่ยผ้าให้มันเสมอกันนะแพทเทิร์นนะคะ มันจะมีแบบที่มีสันทบนะคะ สันทบก็คือแบบที่มันพับนะคะพับแบบนี้ ตัวไหนที่มันพับแบบนี้ให้เราวางช่วงริมนะคะ ริมผ้าได้เลยนะคะ วางริมผ้าได้เลย แต่ถ้าใครที่เขาแบบตัดทีละเยอะๆแล้วใช้เครื่องตัดนะคะ เขาจะวางผ้าแบบกลางนะคะ เขาไม่มาพับสันทบแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ทีนี้ ตัวนี้เป็นชิ้นหน้าของเสื้อเชิ้ตนะคะ ชิ้นหน้าของเขาเราก็จะกางให้หมดเลยนะคะ อันนี้คือด้านสาบนะคะ ด้านสาบก็คือพับทำรังดุมนะ เราก็โพ้งเราก็กางให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็วางกระดาษนะคะ แนวตั้งของผ้าแบบนี้เลย เพราะว่าสัญลักษณ์ตัวนี้ที่พี่อารีพาทำนะคะ ตัวนี้นะ มันคือสัญลักษณ์ให้เราวางผ้าในแนวนี้ ลูกศรมาเฉียงแบบนี้ เราก็จะต้องวางแพทเทิร์นนะคะ ให้ลูกศรนี้มันชี้มาตรงแบบนี้ ตรงแบบนี้ เสร็จแล้วมันก็จะเฉียงไปแบบนี้นะคะ เวลาวางผ้าเขาจะดูแกนนี้เป็นหลัก แต่ถ้าไม่มีตัวนี้ทำได้ไหมสำหรับใครที่เคยชิน คุ้นชินก็จะรู้ว่าจะต้องวางผ้าแบบไหนเนาะสำหรับมือที่เป็นมืออาชีพเขาจะรู้ว่าสมควรจะวางแบบไหน แต่ถ้าเรามือใหม่เราอาจจะไม่ค่อยรู้นะคะ เพราะว่าผ้าบางอย่างอะถ้าเราวางไปผิดด้าน หรือวางแบบ ด้านที่มันไม่ถูกต้องนะคะ มันก็อาจจะทำให้ผ้าย้วย หรือว่าด้านที่เราต้องการผ้ายืดผ้าย้วยแล้วเราวางตรง มันก็จะทำให้ผ้าตึงนะคะ คือมัน มีหลายกรณีเนาะ อันนี้เสื้อเชิ้ตถ้าใครต้องการที่มีจีบด้านหลังนะคะ จีบด้านหลังให้เราเผื่อก็ได้นะคะ ขยับมาถ้ามีพื้นที่มากพอนะคะ ขยับมานะคะ เผื่อนะคะ1นิ้วตรงนี้ก็ได้ เผื่อ1นิ้วเราทำจีบช่วงหลังนะคะ ก็ได้ตัวนี้นะ เวลาเราตัดผ้านะ เวลาเราตัดผ้าเราก็ตัดนะคะ มาถึงนี่เลย แต่พอเย็บเราจะเย็บตรงนี้เป็นจีบนิดนึงนะคะ ก็ได้ แล้วแต่เราจะดีไซน์นะคะ ตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็น สาบนะคะสาบตัวนี้จะเป็นสาบช่วงไหล่เป็นด้านเป็นชิ้นหลังจะต่อกับตัวนี้ อันนี้ก็คือด้านสันทบนะคะมีการพับแบบนี้ เราก็จะวางผ้านะคะต่อกับตัวนี้เลยนะจ๊ะด้านสันทบนี้นะคะมันจะต้องชิดกับริมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เท่านะคะไม่เท่าแพทเทิร์นพอมันไม่เท่าแพทเทิร์นมันก็อาจจะทำให้เสื้อมันใหญ่ขึ้นเนาะแขนเสื้อ เวลาเราวางแขนเสื้อนะคะเราก็จะต้องแบแบบนี้เลยเนาะหรือถ้าแบบจำกัดผ้ามีจำกัดเราก็อาจจะใช้แบบนี้ก็ได้แต่โดยส่วนมากเราจะกางเต็มแบบนี้แล้วตัด2ชิ้น ถ้าในกรณีที่ผ้ามันมีลายแบบหันไปทางไหนก็ได้นะคะคือแบบไม่มีเชิงผ้าที่มันเจาะจงเราสามารถซื้อผ้าแค่1เม็ดก็ได้นะคะแต่กรณีที่ถ้าผ้ามันมีความเฉพาะเจาะจงเรื่องหน้าผ้าหรือเรื่องลายผ้าซื้อมา1เม็ด10เซนนะคะถึงจะพอเนาะ1เม็ดกับ10เซนนะคะตัวนี้สำหรับไซส์อกไม่เกิน38นะคะอกไม่เกิน38นะคะ ใส่ได้ แต่ว่าก็คือถ้า38นี่จะต้องประหยัดผ้ามากๆนะคะเพราะว่าตัวนี้มันจะเหลืออยู่นิดนึงจริงๆนะคะเหลืออยู่นิดเดียว สามารถทำอกได้ถึง38นะคะ แต่ถ้าใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วถ้าอก40ขึ้นไปนะคะ39 40ขึ้นไปซื้อมานะคะ2เท่าเลยก็ได้ซื้อมาสัก2เม็ดเนาะซื้อมาสัก2เม็ดก็ได้อาจจะมีผ้าเหลืออยู่บ้างก็ยังดีกว่าผ้าไม่พอนะคะโอเคการวางผ้าก็จะประมาณนี้นะคะตัวนี้แขนเสื้อนะคะพี่อารีคือต้องวางกลับหัวมาด้านนี้นะคะเพราะว่าถ้าเราวางไปทางนู้นนะคะมันจะไม่พอนะคะผ้ามันจะดันขึ้นแล้วก็ทำให้ช่วงปกของเราไม่พอนะคะเพราะว่าเราพี่อารีจะต้องทำกระเป๋าด้วยแล้วก็ปกตัวนี้เรายังไม่ได้เผื่อเย็บด้วยนะคะเราจะต้องมาเผื่อผ้าตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวผ้าไม่พอเพราะฉะนั้นตัวนี้พี่อารีก็จะกลับหัวกลับหางแบบนี้เอานะคะ มันสามารถทำได้ในกรณีที่ลายผ้าของเรามันหันไปได้ทุกทิศทาง นะโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาตัดกันเลยจ้า